สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่แจ้งไปแล้วว่ามีเงิน จี เอฟ นะคะ มีเงินล้อเลื่อนเข้าใน จี เอฟ นะคะ ถ้าใครจะดูนะคะ ให้ดูรายงานนะ มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ทำกันเป็นเนาะ มันจะ แรกเราก็ต้องเสียบโทเค็นตัวขอเบิกเข้าไปก่อน แล้วเข้ามาที่ลิงก์นะคะ แล้วก็มา login by token login by token เสร็จปุ๊บก็เข้าโอเคนะคะ ใส่รหัส มันจะเป็นระบบล็อกสองชั้นนะคะ มันจะเข้าถามอีกครั้งนึงก็ใส่รหัสเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะจากนั้นนะคะ อันดับแรกให้เรามาดูที่รายงานก่อน รายงานตัวที่สองตัวนี้นะคะ เข้ามาดูรายงานก่อน คลิกที่รายงาน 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 แล้วก็เลือกรายงานตัวที่สองนะคะ รายงานแสดงการเคลื่อนไหวเงินฝากคลัง รายงานแสดงการเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง เห็นไหม เอาใหม่นะ เดี๋ยวพี่เมื่อกี้มันภาพมันเล็กไป อันดับแรกให้เราเสียบ token key หนึ่งตัวนะคะ พี่แนะนำว่าให้เอาตัวขอเบิกเสียบก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก มาที่ลิงก์ ลิงก์ก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ portal p o r t a l dot g f m i s dot g o dot t h นะคะ แล้วก็ปักดาวไว้นะจากนั้นให้เรามาที่ login เข้าสองชั้นนะคะ มันจะอยู่ด้านล่าง ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้นะ ก็ใส่โอเค ใส่รหัส รหัสก็คือรหัสเดิมที่เราเคยใช้สมัย จี เอฟ เก่านั่นแหละค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เขาเปลี่ยนแค่หน้าตาเข้าบ้านเฉยๆ กุญแจลูกเดิมนะคะ ก็ใส่โอเค ใส่รหัสอีกครั้ง เพราะเป็นระบบล็อกสองชั้นนะคะ จากนั้นให้เรามาที่ระบบ รายงานนะ คลิกที่รายงาน มันจะถ้ามันบอกว่าล็อกอินไม่สำเร็จให้เราออกจากระบบแล้วก็ปิดกากบาท แล้วก็เข้าไปใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าล็อกอินสำเร็จแล้วก็โอเค เข้าไปที่รายงานสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาแยกของเราไว้ต่างหากเห็นไหม แล้วก็มาที่รายงาน คลิกที่รายงานนะคะ จากนั้นมาคลิกที่รายงานแสดงการเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง อันที่สอง คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เลือกวันที่นี้ก่อนเนาะ ไม่เราจะได้ดูยอดก่อน ให้เลือกวันที่นี้ก่อน เรียกดูรายงาน พอเรียกดูรายงานเราจะเห็นยอดคงเหลือนะคะ ยอดคงเหลือตัวนี้ให้เราพิมพ์รายงานออกมาหนึ่งครั้งก่อน มาที่ พี ดี เอฟ มันก็จะขึ้นรายงานแบบนี้นะคะ จะสั่งปริ้นเป็นหลักฐานไว้ก่อน นะคะเราจะได้ไม่งงเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ดูแล้วระบบอ่ะเขาเขารวมยอดให้มันก็เลยกลายเป็น double double ก็เลยกลายเป็นพอเราเบิกเงินมันก็เลยจะไม่มีเนี่ยอย่างอย่างเช่นตัวเนี้ยเดี๋ยวจะดูว่ามัน double ยังไงนะคะ คลิกปริ้นก่อน สั่งปริ้นมาแนบ ตอนนี้ยังไม่ต้องดูว่ามันเป็นค่าอะไรนะคะ จากนั้นเห็นข้างบนไหมคะมันขึ้นมาเป็นสองแถบให้เรากลับไปที่แถบเดิมก็คืออันแรก ให้เราคลิกที่รายงานอีกหนึ่งครั้งระบบรายงาน ช้าๆนะคะใครที่ทำไม่ทันให้ไปกอดูนะคะให้เป็น ย้อนวิดีโอดูนะคะจากนั้นคลิกที่รายงาน เลือกรายงานตัวที่สองเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เงินมันเข้าวันที่ยี่สิบหกให้เรามาเลือกวันที่ยี่สิบหกนะคะแล้วเรียกดูรายงาน เห็นไหมที่พี่บอกว่าให้เราปริ้นรายงานเพื่อให้เราดูว่ายอดที่เราต้องเบิกอะจริงๆพี่ให้ดูตรงนี้นะคะแต่บางคนให้ดูยอดคงเหลือตัวนี้มันเลยเป็น double เห็นไหมพี่ไม่รู้ว่าระบบเขาทำยังไงมันกลายเป็นว่าอันเนี้ยเท่ากับคูณสอง หนูลองเอาห้าห้าสาม ตัวนี้ห้าสามแปดหกหกจุดสามสองคูณสอง นะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่งหกหนึ่งห้าเก้าแปดจุดเก้าหกสามสอง อ่ะพี่ไม่รู้ว่าเขารวมยังไงละแต่หมายถึงว่าให้เราดูยอดตรงนี้เนาะ แล้วคราวนี้จะมาดูยังไงก็คือมันกระจายยอดออกมาตรงนี้ก็คืออย่างที่พี่บอกอปทเรามีหน้าที่วางเบิกแค่สามตัวคือล้อเลื่อนค่าขายแบบค่าขายแบบหนูก็โคกันกับพัสดุว่าเขาขายซองละเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเป็นหลัก เลขกลมๆอยู่แล้วหนูก็สามารถรู้ได้มันจะมีแค่ล้อเลื่อน นะคะล้อเลื่อนมีสามยอดพรบกระจายอำนาจแล้วก็ค่าขายแบบแค่นั้นเองที่เราจะวางเบิกนะคะดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเดานะคะตัวนี้ก็จะเป็นค่าล้อเลื่อน เราเคยวางเบิกยังไงก็วางเบิกอย่างนั้นพี่วางกระจายยอดพี่ก็จะวางกระจายยอดเหมือนเดิมพี่ก็สั่งปริ้นออกมานะคะเพื่อที่พี่จะวางยอด คราวนี้นะคะมันก็จะมีรายงาน เห็นไหมเห็นแถบข้างบนไหมมันจะมีรายงานอยู่ เราก็ กลับมาที่อันแรก แล้วมาเลือกที่ระบบบันทึกข้อมูล ใส่ตัวขอเบิกนะคะระบบเบิกจ่ายแล้วก็คลิกระบบเบิกจ่ายคลิกระบบเบิกจ่าย จากนั้นคลิกที่ขอบศูนย์หนึ่ง คราวนี้พี่วางกระจายยอดพี่ก็จะเอายอดแรกมาใส่ พี่ก็ copy มา พี่ก็เลือกเพจ จากนั้นพี่ก็บันทึกข้อมูล แล้วพี่ก็คลิกคำว่าสร้างเอกสารใหม่ จากนั้นพี่ก็ไปก๊อปยอดที่สอง คลิกขวา Copy แล้วก็ Paste แล้วก็บันทึกขอเบิก แล้วก็สร้างเอกสารใหม่ แล้วก็กลับมาที่อันที่รายงาน คลิกขวาขอเบิก คลิกขวา Copy คลิกขวา Paste บันทึกข้อมูล คราวนี้พอพี่ย้อนกลับมาดูที่รายงาน ของพี่ก็จะวางกระจายยอดแหละ นะคะ คลิกที่รายงานรายงานขอเบิก แล้วก็เลือกวันที่ยี่สิบหก เลือกดูรายงาน เห็นไหมคะ ของพี่ก็จะวางกระจายยอดกัน แล้วยอดก็คงเหลือก็จะเป็นศูนย์นะคะ พี่ก็สั่งพิมพ์รายงานออกมา เพื่อเอาไปเทียบดูว่าพี่เบิกอะไร นะคะ อันนี้คือวิธีการของพี่นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จ เราวางเบิกเสร็จ ให้เราออกจากระบบ ปิดกากบาทออกให้หมดเลยค่ะ ปิดกากบาทใหญ่ออกไปเลย คือปิดเว็บทุกเว็บนะคะ ถอด token key ออก บางคนเสียบสองตัวพร้อมกันเลย อย่าทำแบบนั้นนะคะ ให้เสียบทีละตัวนะ จากนั้นให้เสียบตัวอนุมัติ ถ้าเครื่องใครที่จำเสียบเข้าไปแล้วยังเป็นตัวขอเบิกนะคะ อันดับแรกที่บอกแล้วว่าให้ปิดทุกเว็บก่อน แล้วมาเข้าเว็บใหม่ หรือถ้าเครื่องใครจำขนาดที่ว่าต้องต้อง restart เครื่อง ก็ต้อง restart เครื่องก่อน แล้วค่อยเสียบตัวอนุมัตินะคะ เมื่อกี้พี่วางเบิกไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำการอนุมัติก็เข้าเว็บเดิมนะคะ เข้าเว็บเดิมก็คือ Portal พี่สอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือว่าดูเอาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะก๊อปมาวางไว้ให้นะ ตัวจริงก็คือ Copy แบบนี้ นี่ นี่คือหน้าเว็บนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งเว็บไว้นะ นี่นะ แล้วก็ นี่คือเว็บของเขานะคะ เห็นไหม พี่จะขยายให้ดู อ่า เห็นไหมคะ จดทันไหม ไม่งั้นก็กดค้างวิดีโอนี้ไว้แล้วจดเว็บนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวางเบิกกันเนาะ วางเบิกก็กลับมาที่หน้าเดิม เข้าลิงก์นะคะ เสียบโอเค เราดูสังเกตนิดนึงว่ามันเปลี่ยนเป็นตัวศูนย์หนึ่งหรือยังนะคะศูนย์หนึ่งคือตัวอนุมัติ ตัวหนึ่งศูนย์คือตัวขอเบิก ก็ใส่รหัสไป กดโอเค ก็เป็นระบบล็อกสองชั้นเหมือนเดิม ใส่รหัสเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นคนนี้ไม่ต้องดูอะไรแล้ว คลิกที่ระบบบันทึกข้อมูลภาครัฐ ระบบการเบิกจ่าย เราดูซิว่าเปลี่ยนเป็นอนุมัติหรือยัง ถ้ายังไม่เปลี่ยนให้เราปิดกากบาท แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็เสียบตัวอนุมัตินะคะ อันนี้ของพี่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวอนุมัติแล้ว ก็มาที่อนุมัติ เราทำวันนี้ให้คลิกคำว่าแสดงรายการ จากนั้นให้คลิกคำว่าเลือกอนุมัติทุกรายการ มันจะติ๊กให้เองเห็นไหมคะ การการเราติ๊กไม่ไม่ครบ แล้วก็บันทึกข้อมูล แค่นี้ค่ะ เสร็จสิ้นค่ะ ก็รอเงินเข้านะคะ ง่ายๆ ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะ จากนั้นเราก็ออกจากระบบ ก็ปิดกากบาทออกไป แค่นี้ค่ะ ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ